อนอกจากเส้นทางที่ท่านมาแล้วถัดจากนี้ยังมีเมืองที่จเจริญรุ่งเรืองอีกหรือไม่พ่อขาคนนั้นก็บอกว่าทางด้านทิศตะวันออกนี้ยังมีอีกหลายเมืองเลยแหละท่านจากนี้ไปตามฝั่งทะเลผ่านภูเขาและหุบเขาจะพบกับแคว้นชิตลีซาตาร้อที่นี่คืออาณาจักรสีเกษตรในประเทศพมา่าปัจจุบันถัดไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ตอนปากอ่าวเป็นเมืองของแคว้นเกียโมลังเกียที่นี่คือเมืองนครปฐมโบราณและเมืองอู่ทองต่อจากนี้ไปทางทิศตะวันออกไม่ไกลกันเรียกว่าแคว้นโตโลโปตี ที่นี่ก็คือแคว้นทวาราวดีมีเมืองสำคัญคือเมืองศรีเทพละโวในช่วงก่อตั้งสำนักเขาสมคอครห่างจากนี้อีกไม่นานก็จะเป็นช่วงเวลาที่พระนางจาม,มาเทวีขึ้นไปสร้างเมืองฮริพุนชัยต่อไปอีทางทิศตะวันออกก็จะเป็นแคว้นอีเซนาโปโลที่นี่ก็คืออีสานปุระหรือเจนละเป็นอาณาจักรโบราณในกัมพูชา และต่อไปอีกจนสุดขอบมหาสมุทรก็คือแขวนมออเจียมปอนั่นก็คือแขวนจามป่าหรืออาณาจักรโบราณในเวียดนามและนี่คือเรื่องราวของแขวนโบราณในภูมิภาคอุษาคเยนในบันทึกของพระถังซัมจัง๋ง